สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะลมหนาวที่พัดแผ่ลงมานะคะต้อนรับปีนี้ค่ะคุณผู้ชมทำให้สภาพอากาศนะคะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่สิบหกองศาเท่านั้นค่ะหลายคนบอกว่าโอ้โหสภาพอากาศเหมือนเชียงใหม่เลยเหมือนภาคเหนือของไทยนะคะแต่หลังจากนี้ค่ะวันพรุ่งนี้ลมหนาวเนี่ยก็จะค่อยๆเบาลงนะคะสภาพอากาศเนี่ยจะอุ่นขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาค่ะคุณผู้ชมแต่ลมหนาวปีนี้ไม่หายไปไหนนานค่ะเพราะว่าวันจันทร์หน้าประมาณวันที่สิบแปดนะคะจะมีลมหนาวแผ่ลงมาจากประเทศจีนอีกระลอกค่ะทำให้มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นคล้ายๆกับในช่วงตอนนี้เลยค่ะส่วนพี่น้องภาคใต้นะคะในระยะนี้คลื่นลมค่อนข้างเบาลงนะคะฝนลดลงค่ะแต่บริเวณอ่าวไทยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะบริเวณอ่าวไทยยังคงต้องงดการเดินเรือไปก่อนนะคะสำหรับเรือเล็กเตือนกันอีกรอบค่ะปีนี้เนี่ยฝนมาเร็วนะคะพายุมาแรงเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะส่วนในปีนี้คุณผู้ชมประเทศในเอเชียเนี่ยเรียกได้ว่าเจอกับลมหนาวกันหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นค่ะล่าสุดนะคะญี่ปุ่นมีหิมะสะสมสูงโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งขณะที่ตอนกลางของประเทศเนี่ยรถยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ค่ะซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นบอกว่าปีนี้เนี่ยหิมะตกมากกว่าปีก่อนๆจริงๆค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ